ชื่อว่าซาโมซา
ซาโมซา
รู้จักปะ
ที่เป็นที่เป็น
มันจะเป็นรูปร่างคล้ายๆวันตันนะจะรูปร่างคล้ายๆเกี๊ยวสามเหลี่ยมแต่เป็นเกี๊ยวที่นำไปทอดวิธีการทำง่ายมากเลยพร้อมให้พี่ทำยัง
อ่าฮะ ง่ายอีกแหละเวลาพูดอะไรก็ง่ายง่ายหมด
อ่ะมาตอนแรกเนี่ยเราจะต้องทำแป้งมันก่อนแป้งที่อยู่ด้านนอกนะครับซึ่งสูตรอันนี้พี่ก็ปรับมานิดปรับมาหน่อยให้เข้ากับรสชาติที่คนไทยชอบ
ค่ะ
อันนี้เป็นแป้งสาลีโอเคป่ะแล้วเราก็จะมีเกลือใส่ลงไปนิดหนึ่งนะครับเรามีเครื่องเทศสองตัวตัวเนี้ยภาษาไทยเขาเรียกว่าเทียนข้าวเปลือก ตัวนี้เรียกว่ายี่หร่าหน้าตามันคล้ายกันมะ
คล้ายค่ะ
มันคล้ายกันถ้าเกิดยูดมยี่หร่าแล้วยูจะคิดออกเลยส่วนมากอาหารอินเดียจะมียี่หร่า และกลิ่นมันค่อนข้างจะแรงตัวแต่ตัวเทียนข้าวเปลือกเนี่ยมันคือ
อื ม
fennel seed fennel seed เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ใช่ป่ะ
อืมอืม ค่ะ
ลองดมกลิ่นของเขาดูใกล้ๆมันจะมีความเหมือนแบบเย็นๆสดชื่นอยู่
อ๋อมันมันมีมันมีกลิ่นแบบ
อืม อืมอืมอืมถ้าเผื่ออยู่อยากจะลองใช่มิ้นนิดนึง
มิ้นท์ นิดนึง กินอย่างนั้นได้เหรอคะ
ลองกัดดูแล้วอยู่จะรู้สึกว่ามันแบบว่า refreshing อ่ะอ่ะนะ เราจะใส่เจ้าเทียนข้าวเปลือกเนี่ยนะครับที่มีกลิ่นเย็นๆเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่ยี่หร่าซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเราเอาไปคั่วแล้วก็บดก่อนยี่หร่าเนี่ยจะใส่น้อยหน่อยนะครับเพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างแรง
อืมใส่แค่นั้นก็
ใช่นิดเดียวพอละให้เป็นกลิ่นอายละแล้วเราก็ใส่เทียนข้าวเปลือกโรยลงไปนะครับอุปกรณ์ที่ดีที่สุดมือของเรานี่แหละ
ได้กลิ่นทั่วใช่ไหมคะ
คนทุกอย่างให้เข้ากันปกติแล้วเวลาที่เขาทำแป้งตัวเนี้ยเขาจะใช้ไขมันที่เป็นคล้ายๆเป็นเนยนะครับแล้วก็
ค่ะ
เป็นคล้ายๆ clarified butter เป็นเนยบริสุทธิ์ที่ชื่อว่ากี
อ
เป็นเนยอินืเดียแต่วันนี้เราเปลี่ยนใส่น้ำน้ำอุ่นลงไปก่อนนะครับ
ม ค่ะ
เราเปลี่ยนจากเนยตัวนั้นมาเป็นน้ำมันมะพร้าวอยู่เปิดให้พี่ที
น้ำมันมะพร้าว
เอาช้อนโต๊ะเดียว นะครับ เก่งมาก เอาช้อนโต๊ะเดียวใส่ลงไป เสร็จแล้วเรียบร้อยนี่แหละคือส่วนประกอบของตัวแป้งที่เหลือก็คือว่าเราก็เคล้าทุกอย่างให้เข้ากันใช้มือนี่แหละ
แต่อันนี้คืออันนี้คือแค่แป้งข้างนอกไม่ใช่เหรอคะเราต้องทำไส้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ไส้ก็ง่าย
อ๋อเหรอคะ
อืม นวดแป๊บเดียวประมาณสัก สามถึงห้า นาทีอ่ะตอนนี้ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วครับเราอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เนียนเลยมากมายนะแต่
แต่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
แต่ จุดมันอยู่ตรงนี้คือเราต้องพักแป้ง
อืม
เราต้องพักแป้งประมาณสัก ยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงหลังจากที่เราพักแล้วเนี่ยมันจะเข้ากันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเราเอาพลาสติกห่อไว้เนื่องจากว่าเราไม่ต้องการให้มันแห้งไม่ต้องเข้าไปแช่ตู้เย็นเราสามารถทิ้งที่อุณหภูมิห้องอย่างนี้ได้เลยซึ่งในระหว่างที่เราพักแป้งเราก็จะมาทำตัวไส้ถูกต้อง
ค่ะ เราก็ทำไส้ โอ้
มาทำตัวไส้กันเลยวันนี้ไส้ของซาโมซ่าที่เราจะทำเป็น
ค่ะ
vegetarian โอเค
อ๋อไม่มีเนื้อสัตว์
นะ อ่าบางทีเราก็ไม่ต้องทานเนื้อสัตว์กันบ้างก็ได้นะครับเราเอากระทะมาตั้งไฟให้มันอุ่นๆใช้น้ำมันมะพร้าวผัดได้นะไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะใส่ลงไปเล็กน้อย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีหอมใหญ่หอมใหญ่เราหั่นเป็นเต๋าๆนะครับอันนี้เป็นมันฝรั่งเราจะใช้เป็นมันเทศก็ได้แต่เราต้องหั่นไดซ์ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนำไปต้มสุกหรือนำไปนึ่งก็ได้นะครับอันนี้สุกแล้วอันนี้จะเป็นเหมือน
อืม
frozen pea ถั่วลันเตาที่มาแช่แข็งเราก็ล้างผ่านน้ำนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ อือฮึ
เอาละเดี๋ยวเราคอยให้น้ำมันร้อนซะก่อนนะครับพี่พลไม่ใส่ไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะเพราะว่าเราใช้กระทะนอนสติ๊กนะครับ
ค่ะ
ใส่ลงไป ผัดหอมให้เขาหวานให้เขานุ่มและมีรสหวานนะครับ แล้วก็สูตรนี้เนี่ยมันจะหวานด้วยหอมใหญ่ดังนั้นพี่พลแนะนำว่าเวลาที่เราผัดเนี่ยเราผัดด้วยไฟต่ำๆนะครับแต่ใช้เวลาให้หอมเนี่ยมันมีลักษณะที่ใสและหวาน
ค่ะ อือฮึ
ถ้าหอมมันใสและหวานด้วยธรรมชาติของมันแล้วเราไม่ต้องปรุงรสด้วยน้ำตาลเลย ขั้นตอนนี้เนี่ยนานที่สุด
อื
อ่าถ้าเกิดอยู่ใจร้อนเนี่ย
ม ค่ะ
มันก็ออกมาไม่อร่อยหอมมันก็จะแบบว่ายังมีรสเผ็ดฉุนอยู่ อ่าสีเขาเริ่มใสแล้วเราผัดมาประมาณห้านาทีต่อมานะครับพี่ก็จะใส่ผงกะหรี่ลงไปนะครับ
ค่ะ อือฮึ
เกลือนิดนึง
ค่ะ
นะครับใส่มันฝรั่งที่เราต้มแล้วลงไป นะครับใส่ถั่วลันเตา ปรุงรสด้วยพริกไทย
พริกไทย
พริกไทยป่น นะครับ อ่ะแล้วก็อันนี้เป็นซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวก็ได้นะ
ค่ะ ดูดีค่ะ
ครับผม ตัวมันฝรั่งเนี่ยมันสุกแล้ว
ค่ะ
นะครับเราแค่ผัดให้มันร้อนอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วอันนี้เป็นถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์แคชชูนัท
ค่ะ อ่าฮะ
เราใส่ลงไปเพื่อเพิ่ม texture ให้กับเขาแล้วเราก็เอาออกมานะครับพักให้เขาเย็นลง นะฮะ อีกครึ่งหนึ่งเราทำให้อร่อยกว่าด้วยการ
ใส่ผักชี
ใส่ผักชี ลงไปนะครับ ผัดให้เข้ากัน
ได้ค่ะ
ถ้าเราไม่ชอบผักชีเราใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้ต้นหอมอะไรอย่างนี้ก็ได้
อืม
แล้วก็เอาออกมา แล้วก็พักให้เขาเย็น
อืม
ระหว่างที่เราพักให้เขาเย็นลงเนี่ยแป้งของเราก็เกือบได้แล้วล่ะครับเกือบยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราจะมาแบ่งให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับขนาดเล็กแค่ไหนจริงๆแล้วอยู่ที่ความต้องการของเราว่าเราต้องการทำเป็นซาโมซ่าจิ๋วๆหรือซาโมซ่าที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
สูตรนี้ก็ทำได้ประมาณสัก ยี่สิบชิ้นละกัน
โอ้ทำได้เยอะเหมือนกันนะคะ
อืมโอเค ก็เลยยี่สิบห้ากรัม อ่าเป๊ะเห็นปะอันที่เรายังไม่ใช้เราก็ต้องนั่นไว้ก่อนพี่พลก็จะคลึงให้มันเป็นวงกลมก่อน นวด
อืม
เราพยายามคลึงให้บางๆพยายามให้มันมี ลักษณะเป็น
เป็นกลม
เป็นกลมๆแต่สิ่งที่เราต้องการเราไม่ได้ต้องการวงกลม เราต้องการครึ่งวงกลม เสร็จแล้วเราหั่นครึ่ง เพราะเราต้องการครึ่งวงกลม นะครับแล้วเราก็เอา น้ำเนี่ยทานิดนึงนะครับตรงปลายๆเอามาเกาะกันแล้วก็กดเข้าด้วยกันปิด
ๆค่ะ อ่า
อ่ายูก็จะได้ถุงออกมาเป็นลักษณะเชฟแบบนี้แล้วก็ใส่ไส้ลงไป อันนี้ก็เป็นไส้ผักชี
อือหือ
อืม พี่พลก็กดลงไปแน่นๆนะครับแล้วเราก็จะมาผนึกกันนะครับทาน้ำบางๆปิดลงไปแบบนี้ มันก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมอ่าโอเคทำได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะลองดูเราก็รีบทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอามาทอดพร้อมๆกันซึ่งในระหว่างนี้คุณผู้ชมครับเราก็สามารถอุ่นน้ำมันไว้ได้เลยครับสำหรับเมนูนี้นะครับผมใช้น้ำมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศาครับ ซาโมซ่าสูตรนี้นะครับจริงๆว่าไปแล้วก็ทำไม่ยากนะครับที่สำคัญเนี่ยเราสามารถทำไว้ก่อนก็ได้ครับเมื่อเราขึ้นรูปเสร็จแล้วก็เพียงนำไปแช่แข็งนะครับก่อนที่เราจะรับประทานก็เปลี่ยนมาอยู่ช่องแช่เย็นธรรมดาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็นำไปทอดได้เลยทันทีครับ
ปั้นเสร็จแล้วเหลือแค่ทอดใช่ไหมคะ
อืม ใช่แล้ว
โอ้ทอดเลย
ชุ่ม อ่า ถ้าเราทำไว้ก่อนแล้วเราแช่เย็น
ค่ะ
เวลาที่เราเอาลงมาทอดเนี่ยพี่พลแนะนำว่าเราเปิดอุณหภูมิน้ำมันสูงนิดหนึ่งเพราะว่าพอใส่ลงไปปุ๊บ
ค่ะ
มัน drop เลย วันนี้ไส้เป็นมังสวิรัติแต่จริงๆแล้วเราสามารถใส่เนื้อสัตว์อะไรที่เราชอบได้หมดเลยนะครับ น่ากินปะ
น่ากินมากเลยค่ะ
จำได้ไหมครับว่าชิ้นไหนไม่มีผักชี
จำไม่ได้แล้วค่ะพอ ยิ่งทอดมาแล้วก็ <laughs> ยิ่งไม่รู้เรื่องเลยค่ะพี่พี่พล
ยิ่งห่อไปเพลินๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าไม่เป็นไรวิธีการง่ายที่สุดก็คือว่า เราก็ตัดมันออกมาดูแล้วกันนะ
อ๋อได้ค่ะ
อ่า ชิ้นนี้ไม่มีผักชีนะอ่า
จริงเหรอคะ
เดี๋ยวให้อยู่ลองชิมดูแต่ต้องบอกว่าระวังนะเพราะว่ามันร้อน
พี่พลอันนี้มีผักชี
มีจริงปะ
ใช่
ชิ้นนี้มีผักชีจริงๆด้วยถ้าเบื่องั้นพี่พลกินก่อนอย่างนั้นอยู่หาเองแล้วกันว่าชิ้นไหนไม่มีนะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูถ่ายรูปก่อน
อืม อืม
นี่
ถ้าพูดถึงอาหารเนี่ยจียอนเนี่ยชอบอาหารสไตล์ไหนมากที่สุด
ค่ะ หนูชอบกินย่างค่ะ
อืมชอบกินย่างจริงๆเหรอเออว่าแต่ถ่ายไปแล้วทำอะไร
ค่ะ